สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ NanceZa TaLK ค่ะ วันนี้นันซ่าจะมาวิเคราะห์หุ้น Q House LH แล้วก็แสนสิริให้กับเพื่อนๆนะคะ ทั้งนี้เนี่ยนันซ่าต้องฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับนันซ่าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหุ้นตัวแรกด้วยหุ้น Q House กันก่อนเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame Month นะคะนันซ่าเนี่ยจะตีแนวรับอยู่ที่2บาท10สตางค์และแนวต้านอยู่ที่2บาท30ปัจจุบันราคาอยู่ที่2บาท20ถ้าราคาเนี่ยขึ้นไปยืนบนแนวรับตรง2บาท30ไม่ได้เนี่ยหรือราคาขึ้นไปยืนบนแท่งเปิดของแท่งสีแดงไม่ได้ที่2บาท30นันซ่าแนะนำให้ wait and see ก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ time frame month นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมใน time frame นี้กันค่ะ จะเห็นว่า 1 แท่งเทียนเนี่ยขึ้นไปยืนที่ราคา2บาท30ไม่ได้ และ 2 RSI กับ MACD เนี่ยยังไม่มีสัญญาณในการกลับตัวเลยนะคะ จากกราฟนี้เราอยู่ที่ time frame week นะคะนันซ่าเนี่ยได้ตีแนวรับแถวราคา2บาท20กับแนวต้านที่ราคา2บาท50ถึง2บาท60นะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ที่ time frame week นะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้า จะเห็นว่า 1 ปัจจุบันเนี่ยแท่งเทียนได้ยืนอยู่บนเส้น EMA20 ได้ และ 2 RSI ได้ตัดเส้น trend line ขึ้น และ 3 MACD ได้ตัดขึ้นแต่ยังไม่อยู่เหนือค่าศูนย์ จุดนี้อยากให้เพื่อนๆสังเกตตรงลูกศรสีเหลือง ถ้าแท่งเทียนเลี้ยงอยู่บนแนวรับที่2บาท20ได้ พร้อมกับ RSI ยืนอยู่บน RSI 50 ได้ พร้อมกับ MACD เนี่ยกลับไปยืนเหนือค่าศูนย์ ราคามีแนวโน้มจะไปต่อค่ะ จากกราฟนี้เราอยู่ที่ Time Frame Day นะคะ จะเห็นว่านันซ่าเนี่ยได้ตีแนวรับที่2บาท20และแนวต้านที่2บาท50ถ้าราคาเลี้ยงอยู่บน2บาท20ได้เนี่ย ราคาอาจจะไปทดสอบที่เส้น EMA200 หรือที่แนวต้านที่ราคา2บาท50แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น indicator เนี่ยต้องกลับตัวด้วยนะคะ และที่สำคัญใน Time Frame Day เนี่ย MACD ห้ามหลุดค่าศูนย์นันซ่าเนี่ยจะให้ความสำคัญของหุ้น Q House เนี่ยที่2บาท20ถึง2บาท30ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame 4 ชั่วโมงหรือ 210 นาทีนันซ่าอยากจะบอกว่าราคาเนี่ยห้ามหลุดที่2บาท20ถ้าหลุดต้องรอก่อนนะคะ ส่วนในกราฟนี้ indicator ยังไม่มีแนวโน้มในการกลับตัวเลยนะคะ จากกราฟนี้อยู่ที่ Time Frame 1 ชั่วโมงหรือ 60 นาที คือถ้าอยากจะให้ราคาเนี่ยกลับตัวจริงๆเนี่ยก็คือต้องรอให้ค่า MACD ใน Time Frame 1 ชั่วโมง กลับไปยืนเหนือค่าศูนย์ให้ได้ก่อนนะคะ แล้วห้ามหลุดตรงค่าศูนย์เด็ดขาดเลยค่ะ และปัจจุบันใน Time Frame นี้ยังไม่มีวี่แววในการกลับตัวเลยนะคะ เดี๋ยวนันซ่าจะสรุปหุ้น Q House ตรงนี้เลยนะคะว่า ราคาเนี่ยห้ามหลุดที่2บาท20และให้ใช้ Time Frame 4 ชั่วโมง หาจุดเข้าซื้อนะคะ จากกราฟนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์หุ้น LH กันต่อค่ะ จะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ 7 บาท 25 สตางค์ NanceZa เนี่ยได้ตีแนวต้านที่ราคา 8 บาท 40 ถ้ามองใน Time Frame Month เนี่ย ถ้าแท่งเทียนกลับไปยืนแถวราคา 8 บาท 40 หรือราคาเปิดของแท่งเทียนสีแดงไม่ได้ หุ้นตัวนี้ต้อง wait and see ก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame Week นะคะ NanceZa เนี่ยจะตีแนวรับอยู่ที่ 7 บาท 20 ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 8 บาท 40 ถ้าหุ้นตัวนี้ไม่หลุดที่ 7 บาท 20 และสามารถกลับไปยืนที่เส้น EMA20 ที่ 7 บาท 60 ได้เนี่ย ราคาหุ้นอาจจะมีแนวโน้มขึ้นไปทดสอบที่แนวต้านที่ราคา 8 บาท 40 ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่ใน Time Frame Week กันค่ะ จะเห็นว่าแท่งเทียน RSI กับ MACD เนี่ยได้ทำ lower high กับ lower low NanceZa เนี่ยได้ตีเส้น trend line บน RSI กับได้ตีแนวต้านบน MACD สังเกตได้ในรูปเลยนะคะ ตอนนี้อยากให้โฟกัสในกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้านะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยจะได้เข้าใจได้ง่ายๆ แล้วก็มองภาพออกได้ง่ายขึ้นก็คือ 1. แท่งเทียนเนี่ยยืนอยู่บนเส้น EMA20 ไม่ได้ และ 2. RSI เนี่ยกลับไปยืนหรือเบรกแถวเส้น trend line ไม่ได้ และ 3. ค่า MACD เนี่ยเบรกแนวต้านของ NanceZa ไม่ได้ และมีแนวโน้มจะตัดลง ภาพรวมคือต้องระวังด้วยนะคะใน Time Frame Week เหลืออยู่อย่างเดียวคือห้ามหลุดที่ราคา 7 บาท 20 สตางค์ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame Day นะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตที่ลูกศรสีเหลือง จะเห็นว่าแท่งเทียนได้มาทดสอบแถวแนวรับที่ 7 บาท 20 ถ้าราคาหลุดตรง 7 บาท 20 เนี่ยให้ระวังกันด้วยนะคะ แต่กลับกันถ้าราคาเนี่ยกลับไปเด้งและยืนที่เส้น EMA20 ได้ ก็จะมีแนวโน้มไปทดสอบแนวต้านที่ราคา 7 บาท 80 ถึง 8 บาท 10 สตางค์ค่ะ หรือสูงสุดคือเส้น EMA200 เลยนะคะ เรายังอยู่ที่ Time Frame Day นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมใน Time Frame นี้กันค่ะ จะเห็นว่าแท่งเทียนและ indicator เนี่ยยังไม่มีแนวโน้มในการกลับตัวเลยนะคะ เหลืออยู่อย่างเดียวคือห้ามหลุดที่ราคา 7 บาท 20 สตางค์ค่ะ จากกราฟนี้เราอยู่ที่ Time Frame 4 ชั่วโมง หรือ 210 นาที ให้เพื่อนๆสังเกตตรงลูกศรสีเหลือง คือเส้น EMA20 เนี่ยกำลังจะตัดลงเส้น EMA200 ส่วน RSI กับค่า MACD เนี่ยยังไม่มีแนวโน้มในการกลับตัวเลยนะคะ เดี๋ยว NanceZa จะสรุปหุ้น LH ตรงนี้เลยนะคะว่าราคาเนี่ยห้ามหลุดที่ 7 บาท 20 เด็ดขาด และรอให้ราคาเนี่ยกลับไปยืนที่เส้น EMA20 ให้ได้ก่อนนะคะ จากกราฟนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์หุ้นแสนสิริกันต่อค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame Week นะคะ จะเห็นว่า NanceZa เนี่ยได้ตีแนวรับอยู่ที่ 70 สตางค์และแนวต้านอยู่ที่ 1 บาท ปัจจุบัน Time Frame Week NanceZa มองว่ารอให้แท่งเทียนเนี่ยกลับไปยืนที่เส้น EMA20 ให้ได้ก่อนนะคะ เรายังอยู่ที่ Time Frame Week นะคะ กราฟนี้จะเห็นว่าแท่งเทียนเนี่ยได้ทำ lower high กับ lower low อยากให้เพื่อนๆสังเกตในกรอบสี่เหลี่ยมสีม่วงที่ตีไว้ก็คือ แท่งเทียนและ indicator ยังไม่มีสัญญาณในการกลับตัวเลยนะคะ จากกราฟนี้เราอยู่ที่ Time Frame Day นะคะ จะเห็นว่า NanceZa เนี่ยได้ตีแนวรับและแนวต้านให้เพื่อนๆแล้วนะคะ ถ้าหุ้นแสนสิริเนี่ยกลับไปยืนแถวเส้น EMA20 ของ NanceZa ได้เนี่ยอาจจะมีแนวโน้มขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 80 สตางค์ จุดนี้อยากให้เพื่อนๆสังเกตตรงกรอบสี่เหลี่ยมสีม่วง ถ้าหุ้นกลับไปยืนแถว 80 สตางค์ได้เนี่ย ราคาอาจจะมีแนวโน้มขึ้นไปทดสอบแถว 1 บาทเลยนะคะ หุ้นตัวนี้จะน่าสนใจถ้าหุ้นกลับไปยืนอยู่แถว 80 สตางค์ค่ะ เรายังอยู่ที่ Time Frame Day นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ Indicator กันต่อค่ะ คือยังไม่มีแนวโน้มในการกลับตัวเลยนะคะ จากกราฟนี้เราอยู่ที่ Time Frame 4 ชั่วโมงหรือ 210 นาที จะเห็นว่าหุ้นยังไม่มีสัญญาณในการกลับตัวเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆ wait and see ก่อนค่ะ เดี๋ยว NanceZa จะสรุปหุ้นแสนสิริตรงนี้เลยนะคะว่า ปัจจุบันเนี่ยราคาห้ามหลุดที่ 70 สตางค์ ถ้ากลับไปยืนหรือเลี้ยงแถว 80 สตางค์ได้เนี่ยหุ้นก็จะเริ่มดูน่าสนใจเลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยาก trade สั้นเนี่ย NanceZa แนะนำให้ดูตรง Time Frame Day นะคะ เพราะว่า NanceZa เนี่ยได้ตีแนวรับและแนวต้านให้หมดแล้วค่ะ วันนี้ NanceZa ขอจบคลิปการวิเคราะห์เพียงเท่านี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนที่ดูแล้วยังไม่เข้าใจเนี่ย NanceZa แนะนำว่าให้ดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือถ้ามีคำถามจริงๆ ก็ทิ้งคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ทางนี้ NanceZa ต้องฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับ NanceZa ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ